สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่ะย้ำอีกรอบสวัสดีครับ วันนี้มาเอิ่มสอนทำสเลอร์ปี้นะครับ ถ้าใครไปเซเว่นแล้วไม่มีนะ สามารถซื้อพวก อันนี้อยู่กับใจชอบกลนะ <laughs> ไปซื้อพวกเอิ่มซ่าซ่าก็ได้อย่างเช่นสไปซ์โค้กอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค วันนี้จะมาสอนเริ่มกันเลยนะครับ ตอนแรกซื้อขวดมา ไม่ต้องเย็นก็ได้นะ ถือนะ แล้วเขย่า ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ เดี๋ยวเขย่าก่อน มองหน้าตาการเขย่าของผมเนี่ย <laughs> ไม่ต้อง นี่นะครับ คู่ใจสวยมากเลยนะคะ <laughs> บุเรนเขย่า ไม่ขอ เดี๋ยวเดี๋ยว สั่นหน่อยนะสวัสดีครั้งหนึ่งที นี่ ขอให้มันซ่าซ่าอย่างนี้นะครับ ตั้งให้ดูเลย ซ่าซ่า เขย่าอีกก็ได้นะ ยิ่งยิ่งเขย่านานยิ่งดีนะ โอเค โอเค ไม่อยากให้มันเสีย เขย่าอย่างนี้นะ เสร็จแล้วผมผมไปแช่ตู้ เมื่อเขย่าเสร็จนะครับ เราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นกันสามชั่วโมง เดินเขย่า บ้านผมมืด น้องผม ครับ นี่ตู้เย็นผม เดี๋ยว เปิดมาก่อน นี่ ของเยอะ จำไว้นะ แช่ไว้สามชั่วโมงนะครับ แช่ช่องฟิต สามชั่วโมง แค่แค่นี้ก็รอก่อนนะครับ เดี๋ยวลองไปเจอหลังสามชั่วโมงกันเลยนะไปกันเลย